เชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกันบ้างแล้วว่าเดี๋ยวนี้ทำไมไปซื้อของแต่ละที ทั้งที่ก็พกเงินไปเท่าเดิม แต่ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านน้อยลงไปเสียทุกที ตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนของบ้านเราที่พุ่งแตะ เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบสาม ปี น่าจะเป็นหนึ่งคำตอบที่ช่วยให้หายข้องใจนะคะ เงินเฟ้อคืออะไร แล้วทำไมผู้มีรายได้น้อยถึงเจ็บกว่าจากวิกฤตครั้งนี้ ชวนไปหาคำตอบกันค่ะ
ตัวเลขเงินเฟ้อของไทยล่าสุดเดือนมิถุนายนที่ร้อยละ เจ็ดจุดหกหก
เงินเฟ้อเนี่ยปรับสูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ค่ะ
กว่าจะมาเป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่เราได้ยินกันเนี่ยมันก็มีวิธีคำนวณที่น่าสนใจ อย่างไทยก็จะอิงจากราคาดัชนีของผู้บริโภคที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นผู้กำหนดแล้วก็ติดตาม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสินค้าแล้วก็บริการกว่า สี่ร้อยสามสิบ รายการ ตั้งแต่ข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนย ไปจนถึงค่าเช่าบ้านแล้วก็อีกสารพัดเลยค่ะ ลองคิดว่าทุกเดือนเราเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปในร้านค้าของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เลือกซื้อสินค้าลงในตะกร้า ทั้งหมดเราจ่ายไปในราคาเพียงแค่ร้อยเดียว แต่พอเดือนหน้าเนี่ยเราไปซื้อสินค้าเหมือนเดิมเลย แต่เรากลับจ่ายในราคา หนึ่งร้อยเจ็ด บาท เท่ากับว่าเราจ่ายส่วนต่างเพิ่มขึ้น เจ็ด บาทใช่ไหมคะ วิธีการคำนวณง่ายๆของเงินเฟ้อเนี่ยก็คือเราเอา เจ็ด บาทนั่นแหละหารด้วยราคาที่เราเคยจำได้ขึ้นใจ มันก็จะออกมาเป็นตัวเลขคร่าวๆของอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นค่ะ เลยเป็นที่มาว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะรู้สึกถึงผลกระทบของเงินเฟ้อต่างกันออกไป เพราะว่าการจะเลือกหยิบของลงตะกร้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคนใช่ไหมล่ะคะ
On a year-over-year basis, prices increased in America by nine
สำหรับวิกฤตการณ์เงินเฟ้อเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่บ้านเรา
point one percent.
แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยก็เกิดขึ้นพร้อมๆกัน มากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละที่เป็นตัวเร่งให้ผลกระทบมันเกิดเร็วขึ้น เพราะหลายธุรกิจเนี่ยต้องปิดตัวลง บรรดาแรงงานก็อยู่ในสภาวะเปราะบาง ดังนั้นเนี่ยการฟื้นตัวมันก็เลยยิ่งเกิดขึ้นช้าไม่ทันการ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วทำไมผู้มีรายได้น้อยถึงกลับได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อมากกว่า ทั้งที่ถ้ามีรายได้จำกัดก็น่าจะต้องเลือกซื้อสินค้าลงตะกร้าในราคาย่อมเยา คงต้องอธิบายก่อนค่ะว่าตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังเนี่ยถ้าใครที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีเนี่ยก็จะจัดเป็นผู้มีรายได้น้อย คิดง่ายๆก็อาจจะเป็นคนที่มีเงินเดือนอยู่ราว แปดพัน บาทต่อเดือน ตามที่ทราบกันว่าเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยราคาสินค้าที่พุ่งสูงแบบชัดเจนเลยเนี่ยเป็นเรื่องของค่าพลังงานและก็ค่าอาหาร ซึ่งผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็ดันมีค่าใช้จ่ายสองส่วนนี้รวมกันเนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายทั้งหมดของพวกเขาเสียอีก ยกตัวอย่างในเดือนมิถุนายนเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อสัตว์ก็แพงขึ้น สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใครเป็นแม่บ้านแกงถุงเนี่ยราคาก็เพิ่มขึ้นราว เจ็ด จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นมากว่า สอง ปีแล้ว เมื่อข้าวของแพงขึ้นแต่นายจ้างไม่ได้ปรับค่าแรงขึ้นตามเนี่ยท้ายที่สุดผลกระทบก็จะยิ่งไปตกอยู่ที่บรรดาลูกจ้าง ด้วยสถานการณ์ปกติของพวกเขาเนี่ยการจะหาเงินให้ได้สักก้อนมันก็ยากลำบากอยู่แล้ว ยิ่งชักหน้าไม่ถึงหลังอีกเนี่ยสุดท้ายก็ต้องหันไปพึ่งพิงการกู้ยืมนอกระบบ เหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่ได้มีหลักประกันอะไรที่จะไปกู้ยืมตามระบบของธนาคาร ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องแบกรับกับดอกเบี้ยมหาโหดที่ตามมา ถ้าจะว่าไปมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเนี่ยถึงจะหลุดเส้นแบ่งของการเป็นผู้มีรายได้น้อย แต่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สัมผัสกับความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงจากเงินเฟ้อได้ค่อนข้างชัด เพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยเรายังได้รับเงินเดือนเท่าเดิม แต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น เราก็ต้องใช้เงินจำนวนมากขึ้นในการดำรงชีวิตรอด เราถึงค่อนข้างจะได้ยินคำพูดที่ว่าใช้เงินเดือนชนเดือนกันอยู่ตลอดเวลา ท้ายที่สุดการตรึงราคาสินค้าจำเป็น รวมถึงการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของรัฐ ก็เป็นเพียงวิธีการแก้ไขปัญหาในระยะสั้น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในแต่ละครัวเรือนให้ได้มากที่สุด ดังนั้นการวางแผนทางการเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามกันนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าปัญหาเงินเฟ้อคงจะไม่ได้คลี่คลายในเร็ววันค่ะ